พอได้ออกมาแล้วดีใจนะคะ โอ้โห โอ้โห กระดีกระดาครับ เราเพิ่งทำพิธีปล่อยออกจากกรงค่ะ โอ้โห เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย ดีดาดีดา โอ้โห เหมือนกับโชว์ให้ป่านี้รู้ว่า ฉันออกมาแล้วนะ ความสวยงามที่แท้จริงได้ปรากฏแล้ว แน่ๆ พร้อมตัวเมียข้างๆ เห็นไหม นางหากันเจอละ เมื่อกี้ร้องหากันลั่นป่าเลย นี่ก็เป็นนกยูงที่เดี๋ยวให้เขาใหญ่ของเรานะคะ เพิ่งทำพิธีปล่อยออกมาได้ ประมาณสัก10 นาทีค่ะ เพราะว่า ปกติเราให้เขาอยู่ที่กรง แต่สำหรับช่วงโควิดนะคะ เราไม่ได้รับลูกค้า ก็เลยอยากให้น้องๆมีความสุขค่ะ แล้วก็มีความสุขจริงๆด้วย โอ้โห โอ้โห เวลากางปีกนี่เขาต้องแบบใส่ก้นด้วยนะ โอ้โห อือหือ ยั่วยวนตัวเมียสุดฤทธิ์ โอ้ มาเดินเข้าไปใกล้ๆหน่อย แต่ก็ไม่ไว้ใจนะคะ ดิฉันก็มีไม้มา ไม้กันนกยูง โอ้สวยจริงๆ สวยจริงโอ้ สังเกตข้างหลังโอ้ย มีการ vibration โอ้โห เรียกร้องความสนใจสุดฤทธิ์ แน่ นางมีความสุข นางมีความสุข โอ้โห diameter นี่ประมาณกี่เมตรเนี่ย1 2 4 เมตรนะคะ diameter จ้า สวยงามจริงๆ สวยงามจริงๆ เข้าไปเลยครับ เข้าไปเลยครับ ดูตูดด้านหลังสิคะ เก๋อะ นี่มีแบบขนฟูๆชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ขนปีกแมงทับชั้นหนึ่ง แล้วก็ขนแบบสีทองแบบอินทรีอีกชั้นหนึ่งนะคะ โอ้โห แล้วก็เป็นขนแบบลักษณะเหมือนขนไก่อีกชั้นหนึ่ง สวยอะ เป็นนกยูงอินเดียนะคะที่เลี้ยงตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่เล็ก มีด้วยกัน4ตัวค่ะ ไหนดูตัวเมียอยู่ไหนละ นางไปถึงริมรั้วแล้วตัวเมีย โอ้โหเป็นการรำแพนหางที่ยาวนานมากนะคะคือเป็นการฉลองอิสรภาพ ฉลองอิสรภาพค่ะ โอ้ยเราก็ดีใจไปด้วย คือเราทดลองกันนะคะถ้าหากว่า น้องตัวไหนจะบินไปไหนบินไปป่าอะไรเราก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วนะแต่ว่า ก็มั่นใจอยู่อย่างเขาไม่ไปไหนหรอกค่ะเพราะว่าเขาก็ต้องมากินอาหารอะไรที่นี่แล้วเนี่ยปล่อยมาประมาณเกือบชั่วโมงแล้วเขาก็ ไม่ไปไหนนะคะ ก็มารำแพนตรงนี้ นานด้วย นานด้วยอ่ะเริ่มร้อนแล้วอ่ะ คือคนถ่ายก็ไม่ได้ทากันแดด ใช่ ในส่วนของหางที่รำแพนอยู่นะคะมันจะมีหางอยู่3ลักษณะนะคะลองสังเกตดู ลักษณะแรกคือหางที่ เราเห็นชัดๆนะคะที่มีเหมือนมีดาวอยู่ปลายขนนะคะ อันนั้นเป็นชั้นที่มีมากที่สุด นะที่จะมีจุดเขียวๆนะคะส่วนอีกชั้นหนึ่งที่ทำให้มีความระหงมากขึ้นก็คือชั้นปลายสุดเห็นไหมคะชั้นปลายสุดตรงนี้เนี่ยนะคะจะมีลักษณะคล้ายๆเป็น คันศรธนูเนาะตรงปลายเนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้จริงๆพอเขาสลัดขนมามันไม่สวยนะ คนก็จะไม่ค่อยเก็บแต่พอมาประกอบอยู่ในตัวเขาแล้วเนี่ยถ้าไม่มีชั้นปลายนี้นะคะมันจะไม่มีขอบของรัศมี อันนี้เป็นเหมือนเป็นขนปลายคันศรเนี่ยเพื่อเป็นตัวกำหนดรัศมีนะคะแล้วก็เห็นขนชั้นสุดท้ายไหมคะที่ละเลียดดินเนี่ยสีเขียวปีกแมงทับที่เรียงกันอยู่อันนั้นเป็นขนอีกประเภทหนึ่งเลยนะคะเป็นขนลักษณะเหมือนพาย สวยงามมากเหมือนกัน พอประกอบกันด้วย3ขนเนี่ยนะคะ3ขน3ลักษณะ แล้วอยู่บนตัว นกยูงค่ะมันจะสวยมากเห็นไหมคะ คือที่ดิฉันรู้เพราะดิฉันจัดขนนกยูงนี้เยอะมาก <laughs> จัดจนรู้ว่าขนน้องเป็นยังไงบ้าง เราจะเข้าไปใกล้ๆหน่อยนะคะ แต่ก็อย่าไปคิดว่าเขาจะแบบ เป็นเหมือนแมวเหมือนหมานะเขาบินจิกเราได้เสมอ อย่าชะล่าใจ โอ้สวยจริงๆนี่ลักษณะของนกยูงอินเดียนะคะสีจะเป็นแบบนี้สีจะแบบ สดกว่านกยูงไทย สีที่หงอนนะคะจะเป็นสีแบบ ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน นะคะเป็น Caribbean blue แล้วก็สีเขียวปีกแมงทับที่เราเห็นนะคะแล้วก็ยังมีสีเขียวตองอ่อนที่เป็นขนแบบอ่อนๆปลายสั้นๆอันนั้นเขาไม่ค่อยสลัดนะคะอยู่ติดตัว ขนสีเขียวตองอ่อนนั้นก็ทำให้ ตรง สีน้ำเงินที่บริเวณปอกที่ลำคอเนี่ยนะคะ ดูเด่นดูระหงมากขึ้น ดูสิ ทำไมธรรมชาติถึงสร้างสิ่งสวยงามได้ขนาดนี้คะ แล้วทำไมน้องไม่เลิกรำแพนนะคะ คือตากล้องก็เมื่อยแล้วค่ะ นะคะ6 นาทีละ6 นาทีงั้นเรา bye bye กันตรงนี้ก่อนกันถ้าทางน้องจะโชว์ความสวยงามแบบ นานอะงั้นเดี๋ยวเราดู บริเวณโดยรอบนะคะบรรยากาศของ The Heights เขาใหญ่รีสอร์ทนะคะ วันนี้ดิฉันไม่ได้ทาครีมบำรุงผิวไม่ได้ทากันแดดไม่คิดว่าจะมาอยู่กลางแดดขนาดนี้ อันนี้คือตึกเอ้ยมาอีกแล้วอันนี้คือตึก President ของเรานะคะตึกใหญ่ ตึก Main Building มันมาแล้วค่ะมา ตัวนี้เป็นตัวแรกนะคะที่มาอยู่ที่ The Heights นางก็จะ ดุนิดนึง
ค่อนข้างเกเรนิดนึง
<laughs> ก็จะหลบนะคะนี่เห็นไม้พายนะคะอาวุธของเราป้องกันตัวเอง
นอกจากพายเรือแล้ว ยังมากันนกยูงด้วย
น้องรอบมาด้านหลังนะดูไม่น่าไว้วางใจ
ไปลูก ไปด้วยกันไปด้วยกัน
อ้าว หยุดรำแพนเลย ตัวผู้สองตัวมาเจอกันดูเฮ้ยนางเดินสไลด์ข้างแสดงว่านางจะโจมตีเรา ปล่อยนาง
อยู่ด้วยกันสามตัว
พี่ไปละ
ร้อน
ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ไม่รู้อยู่ไหนนะ นี่ค่ะสาวมรกตของเรานะคะโอ้สวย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  อ่ะไป บ๊ายบายนกยูง3ตัวก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย